สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดพัสดุนะครับ ส่งมาวันที่สิบสองนะครับ วันนี้วันที่สิบห้าครับ ส่งมาจากวังน้ำเขียวนะ โคราชนะครับ เปิดพร้อมกันนะครับ นี่ นี่นะครับ มีกล่องข้างในนะลุ้นพร้อมกันนะครับ ว่าเป็นพระอะไรนะครับ วันนี้ ช่วงนี้ก็เปิดเกือบทุกวันนะครับ วันละกล่องสองกล่องนะครับ แน่นมาก ก็ส่งมาทั่วสารทิศนะครับ ขอให้ผมดูดูดูชอบนะ ก็รับเช่าหมดนะครับ อ่า นี่มาจากโคราชนี่เป็นพระพุทโธน้อยนะครับ คุณแม่บุญเรือน นี่เนื้อดินนะครับ แบบนี้ อ่า แบบนี้เป็นพิมพ์หลังหลังมีตุ่มนะ คางซ้อนนะครับ คางซ้อนแล้วจะมีเนื้อเกินตรงบัวตรงนี้นะ คางซ้อนเนื้อเกินตรงนี้ แล้วก็หลังมีตุ่มก็คือมีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ เป็นในบล็อกนะ เป็นในตำหนินะ นี่ แล้วขอบข้างของพิมพ์เนี้ยจะมีเส้นสองข้าง เส้นขีดนะครับ สองขีด แยกหลายบล็อกมากนะครับ พิมพ์เล็ก น่าจะมีเป็นหกเจ็ดแปดบล็อกนะ ผมว่าคร่าวๆนะ <laughs> ลายจุดนะ ตาเหลี่ยม เยอะนะครับ เยอะนะครับ ต้องศึกษานะครับ ใครมีก็ลองศึกษา แบบนี้ดูแท้เลยนะครับ คางซ้อน คมๆเนี่ยนะ พอถอดเนี่ย มันจะไม่คมนะ นี่คือซ้อนมาในบล็อกนะครับ นะครับหรือว่าเนี่ยดูยันนะ เห็นไหมคมนะ ขอบข้างนะ อ่า แบบนี้ก็หลายๆพันนะครับ หมื่นบวกลบนะ หลายๆพันถึงหมื่นบวกลบ หมื่นบวกลบแล้วกันนะแบบนี้ อ่า ถ้าเป็นเนื้อใบลานสีดำนะ ก็อยู่สองหมื่นบวกลบนะ นะครับ เมื่อก่อนไม่แพงนะครับ เมื่อก่อนนี้ น่าจะห้าพันหกพันนะ ใบลานแปดพันเก้าพันนะครับตอนนี้ขึ้นมาเท่าตัวนะเท่าตัว ใครมีก็รับเช่านะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่จัมโบ้นะมีหลายพิมพ์นะ ก็ราคาก็แตกต่างกันไปนะจัมโบ้อย่างนี้น่าจะ หลายหลายแสนนะครับผมว่านะ อ่า พิมพ์กลางก็พอๆกับพิมพ์เล็กนะไม่ได้ ต่างกันเยอะ พิมพ์ใหญ่ก็หลายๆหมื่นนะครับ อ่าใครมีก็ยินดีรับเช่านะทั้งเนื้อดินเนื้อว่านเนื้อผง มันจะเป็นเนื้อดินกับเนื้อผงนะพูดผิดขออภัย นะครับก็ส่งรูปมาดูได้นะดูชอบก็ยินดีรับเช่าก็ส่งรูปมาดูส่งพระมาดูนะครับ ดูตัวจริงแล้วโอเคไม่มีปัญหานะครับก็ โอนเงินให้นะครับอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็โอนเงินให้พี่เขานะ นะครับแจ้งเลขบัญชีมาในไลน์เรียบร้อยละโอเคนะครับขอบคุณครับ